นี่ก็นักมวยเหมือนกันท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้จะเป็นยักษ์นักมวย ยักษ์ <laughs> ถนัดซ้ายเนาะ ตึม <laughs> สยามสแควร์ จัดใหม่ขายของไปด้วยท่านผู้ชมเนี่ยขายขนมเนาะ โอ้ อันนี้มีรถตุ๊กตุ๊กด้วย โอ้คนเยอะมากเลยเขาเจ้าเต้น เต้น สยามสแควร์วันนี้ท่านผู้ชม จัดใหม่ทำใหม่ขายเสื้อผ้าด้วย เห็นไหมครับเนี่ย เสื้อผ้า สวยงามมากเลยเสื้อผ้า คนเดินก็เห็นเยอะมากเลยท่านผู้ชม ขายเสื้อผ้าด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเขาจะพาย่างเลาะย่างชม มื้อนี้ก็ เป็นวันอาทิตย์ท่านผู้ชม วันอาทิตย์ วันที่ห้า โอ้ ทางนี้ก็เดินมาจากสยามพารากอน ทางเดินมาจากสยามพารากอน คนก็เดินกันเยอะมากเลย รู้สึกว่าจะมีงานหรือเปล่า ขายเสื้อผ้ากันเยอะมากเลย สยามสแควร์ ของประเทศไทย เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ว่าทันสมัยมากๆ คนไทยทำที่ท่องเที่ยว ได้หรูหรามากเลย โอ้ มาดูเนี่ยท่านผู้ชมนี่ มาดูอะไรเนี่ย ชุดนักมวยหรือเปล่า <laughs> นี่ก็นักมวยเหมือนกันท่านผู้ชมเนี่ย อันนี้จะเป็นยักษ์นักมวย ยักษ์นักมวย โอ้เขาเจ้าขายอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย <laughs> มาดูฝรั่งต่อยเนี่ย <laughs> ถนัดซ้ายเนาะ ตึม <laughs> สุดยอดมาก สยามสแควร์ จัดใหม่ขายของไปด้วยท่านผู้ชมเนี่ย ขายขนมนะ โอ้ อันนี้มีรถตุ๊กตุ๊กด้วย <laughs> มีรถตุ๊กตุ๊กด้วย <laughs> โอ้ อันนี้จะเป็นกระกระบุงกระตาสมัยโบราณ
ไม่ได้จริงๆ
กระบุงกระตา
ก็ไม่มีใครเหมือนกันเลยครับขอบคุณผู้ร่วมงานทุกท่านผู้ร่วมโชว์ทุกท่านที่ได้มาร่วมพราวให้โลกได้ว้าว
ประเทศไทยเนี่ยกล้าทำได้หลายๆอย่างหลายๆสิ่ง
ของเราครับ พี เอ็มยู สองพันยี่สิบห้า แต่ก่อนที่นะครับจะได้ให้ทุกท่านเนี่ยไป enjoy กับช่วง Random Dance นะฮะอย่าลืมนะครับช่วงวันสุดท้ายช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
โอ้โห
อย่าลืมที่จะแชะภาพแล้วก็แชร์ลงโซเชียลและอย่าลืมติดแฮชแท็กให้เราสักนิดหนึ่งครับสยามไทยฮับ สองพันยี่สิบห้า และอย่าลืมด้วยนะครับในช่วงสุดท้ายนี้ยังคง enjoy กับแคมเปญของเรากับแคมเปญผ้าไทยใส่แล้วเท่นุ่งโจงห่มสบายคู่ sneaker กันได้สามารถเช่าได้ด้วยที่ร้านที่เรา
โอ้เครื่องดนตรี
ใช
บอกไปเมื่อสักครู่นี้ฮะ
่เช่าเอามาใส่แล้วก็
ยังไม่ได้เล่นเลย
ลงรูปเนาะติดแฮชแท็กนุ่งโจงห่มสบายใส่
ลวกเก็บแล้วเหรอ
sneaker นั่นเอง
ใช่แล้วเลยครับผมตลอดทั้งสามวันเราสนุกสนานมากๆคุณเองก็คงจะสนุกมากๆมากๆด้วยเช่นเดียวกันครับแต่วันนี้เราทั้งสองคนเนี่ยคงจะต้องขออนุญาตหมดหน้าที่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับแล้วให้คุณเนี่ยไป
พิธีกร <laughs> เนี่ย
enjoy ต่อกับ Random Dance กันได้ที่บล็อกไอไปเต้นให้มันไปฉ่ำกันต่อสำหรับวันนี้ผม
นี่ก็รถตุ๊กตุ๊กท่านผู้
เอ็มซีเฟียสครับ
เอ็มซีปอนค่ะ
ชมเนี่ย
วันนี้เราทั้งสองคนต้องขออนุญาตหมดหน้าที่ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะได้เจอกับกิจกรรมดีๆครับผมที่จะให้คุณนั้นได้
รถตุ๊กตุ๊ก
proud ใจ Wow the World ไปพร้อมๆกันในครั้งต่อไปกับสยามไทยฮับอย่างแน่นอนแต่สำหรับวันนี้งานดีๆของเรากับพี
รถตุ๊กตุ๊กฝรั่งขี่ สาวสวยมากเลย
เอ็ม ซี ยู Presents สยามไทยฮับ สองพันยี่สิบห้าต้องขอลาไปก่อนขออนุญาตกล่าวคำว่าขอบคุณและ
สาวสวยเยอะมาก
สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดมาก วันนี้คนเยอะมากเลยวันอาทิตย์สยามสแควร์ ทางนี้เดินไปทาง เอ็ม บี เค ท่านผู้ชมแยกปทุมวัน ถนนพญาไท รถตุกๆก็มีสามคันแล้วเนี่ย ตุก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  คนเยอะมากจริงๆ สถานที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัยมาก ของประเทศไทย สาวสวยเยอะมากจริงๆ โอ้มีอะไรเนาะตรงนี้เนาะ เขาทำอะไรกันท่านผู้ชม เต้นเพลงอีกอ่ะ โอ้เขาเต้นอีกแล้ว โอ้คนเยอะมากเลยเขาเจ้าเต้น เยอะมากจริงๆ สยามสแควร์แทบแตกวันนี้ แทบแตกแน่ๆ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวหาเหลี่ยมหามุมก่อนหาทางเข้าไปก่อน โอ้โห คนเยอะมากจริงๆ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สยามสแควร์ประเทศไทยแทบแตกวันนี้ คนเยอะมากจริงๆ ทางนี้ก็เขาเจ้าข้ามทางมาลาย ข้ามถนน ประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวประเทศไทย เห็นไหมครับโอ้ คนเดินกันก็เยอะมากๆ เขาเต้นกันใหญ่เลยท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ดูคนเยอะมากเยอะมากจริงๆ ผู้สาวเต้น หืม พวกเจ้าก็เต้นกันเยอะเออ วัยรุ่นไทยนะ เยาวชนไทย